สามวัน สามวัน
สามวัน
ฮะ งงเนี่ยอยู่ตั้งแต่จะหกสิบปีอะไรไม่รู้อีก
เนี่ยมั้ง อย่างนี้เลย
เออ
อย่างนี้ ต้องดูดูในกล้องอ่ะ ยกไม่ขึ้นหรอกเนี่ย ไม่ขึ้นอ่ะ
ด้านหน้าพระประธานนะ ด้านด้านในโบสถ์ด้านข้างๆทีนี้ก็เลยก็ก็จะโดนไปเมื่อคืนวันอาทิตย์นี่แหละโยม แล้วก็ได้กลับมาดูกันบารมีหลวงพ่อ ครับท่านก็บอกพ่อ พ่อเหมือนกัน อ่างนี่มันเป็นอ่างเก่าแก่ดั้งเดิมของวัดแต่ก็ไม่รู้ว่าอยู่มายุคสมัยไหนนะโยมนะตั้งแต่หลวงพ่อเก่า เพราะหลวงพ่อเก่าท่านก็ห่วงท่านก็ไม่ค่อยเอาลงมาข้างล่างหรอกบัดนี้ว่าช่วงเมื่อปีสองพันสี่ร้อย สองพันห้าร้อย ห้าสิบสี่ที่วัดเนี่ยเขามีพิธีพุทธาภิเษก ก็เลยเอาอ่างเนี้ยลงมา ทำน้ำมนต์ตอนพุทธาภิเษกเสร็จแล้วก็ไม่ได้เอาขึ้นไปโยมก็เลยเอาไว้ในโบสถ์นี่แหละใส่น้ำมนต์ไว้เพื่อให้ญาติโยมได้ตักเอาไปดื่มเอาไปอาบเอาไปกินกันเพื่อความเป็นสิริมงคล ก็เลยเอาอยู่ในโบสถ์ตั้งแต่นั้นมาทีนี้ตอนหลังก็จัดระเบียบใหม่ อยากให้ในโบสถ์สะอาดก็เลยเอาน้ำมนต์นี้มาตั้งไว้ขันน้ำมนต์อ่างน้ำมนต์นี้มาตั้งไว้ด้านหน้าวัด ด้านหน้าเนี่ยด้านหน้าอุโบสถ ก็ไม่คิดว่าจะมีขโมยมาเอา โยมนะเพราะเราไม่เคยมีเหตุการณ์แบบอย่างนี้โยมเมื่อคืนวันอาทิตย์เนี่ยแหละโยมเราก็ไม่รู้ว่ามันมาดูลาดเราไว้หรือยัง ทำแล้วก็เอาไป ก็เลยมาขอพ่อหลวงพ่อเมื่อวันอังคารเมื่อวานนี้ ว่าถ้าหากว่าของนี้ยังอยู่กับวัดเป็นของของวัดก็ขอให้คนที่เอาไปนะเอากลับมาคืนอะไรแบบนี้ทำนองนี้โยมนะ ครับก็อาจจะเป็นบารมีของหลวงพ่อท่านหลวงพ่อพระประธานในโบสถ์คือหลวงพ่อโตซึ่งเป็นพระพุทธรูปเป็นพระประธานที่ศักดิ์สิทธิ์ซึ่งเป็นที่เคารพสักการะบูชาของญาติโยมในในหมู่บ้าน แล้วก็บ้านใกล้เคียงนะเวลามีทุกข์มีร้อนอะไรก็มาขอพรจากท่านก็ส่วนมากก็จะประสบความสมหวังนะโยมนะ
ขโมยขโมยเอามาคืนยังไงครับ
ครับ เอามาคืนขโมยแล้วเอากระถางนั้นมาคืนเมื่อตอนเช้ามืดนี่แหละโยมแต่ดีพระท่านออกบิณฑบาต ท่านก็ไปเห็นเข้าช่วงเช้ามืด เห็นหมามันเห่าด้วยก็เลยไปดูเอากระถางมากองไว้ ก็แสดงว่าเอามาคืนท่านก็เลยไปเรียกลูกศิษย์ให้มาช่วยกันยก
มาวางไว้ที่
เอามาคืนในด้านหลังวัด ติดกับถนนรถทางเข้าวัดเลย หลังวัดทางเข้าวัดไม่ได้เอามาคืนด้านใน เพราะว่าด้านในมีคนนอนอยู่โยมแสดงว่าขโมยนะต้องรู้ทางหนีที่ไล่เป็นอย่างดีโยมน่าจะมาดูลาดเราไว้แล้ว
ครับองค์น้ำมนต์นี่ทำด้วยอะไรครับหลวงพ่อ
ก็มันน่าจะเป็น อะไรแล้วโยมดินเผาเคลือบหรือยังไงเราก็ไม่แน่ใจนะโยมนะ คือผมก็ดู
อายุประมาณสักกี่ปีแล้วเนี่ย
น่าจะหลักร้อยปีแล้วแหละโยมเพราะหลวงพ่อเก่ามันอยู่มาหลายหลวงพ่อแล้วโยมนะ เอาแค่สองพันห้าร้อยไม่ถึงปัจจุบันนี่ก็หกสิบปีแล้วอยู่ก่อนมาหน้านั้นแล้วหลวงพ่อเก่าท่านก็ห่วงมากเพราะว่ามันเป็นสมบัติของวัดเนี่ย ท่านจะรู้โยมแต่อาตมาเนี่ยไม่รู้หรอกเพราะอาตมาภาพไม่ค่อยเป็นเรื่องจริงพวกนี้รู้ว่าเก่าแต่ไม่รู้ว่าเก่าแค่ไหนยุคไหนสมัยไหนโยม
เห็นในภาพที่ขโมยคนเดียวยกไป
คนเดียวคนเดียวเลยโยม
หนักอันนี้หนัก
ก็หนักพออยู่นะโยมนะสองคนยังกระด้องกระแด้งเลยโยมถ้าใครมาทำไม่ดีมาเอาไปนะโยมต้องมีอันเป็นไปทุกคนละช้าเร็วขึ้นอยู่กับบุญกรรมของตัวเองนะโยมนะ ทำดีก็ได้ดีทำชั่วก็ได้ชั่วโยมมันเรื่องจริงโยมนะนะ เวรกรรมมันมีจริงโยมเพียงแต่ว่ามันช้ามันเร็วอีกเรื่องหนึ่งโยม
เออมันเอียงมาอย่างนี้แหละ เราอุ้มไปเลย
เอาเสกเลย เสกขันเสกขัน โอ้โห กี่คน
ก็ได้โยมเข้าได้ได้หมดสองด้านโยม อ่าเลยโยม ไม่ต้องวางไว้ตรงนี้ก็ได้โยม แล้วเดี๋ยวลูกศิษย์เราก็มาตกแต่งมาเองโยม ให้มายาไม่ได้บอกให้จัดการ
โอ้หลวงพ่อครับ โอ่งนี้หนักมากเลยนะครับหลายหลายสิบโลไม่รู้
ครับ
ไม่รู้คนร้าย ยกคนเดียวได้ยังไง
นั่นเลยโยมก็ยังสงสัยอยู่เนี่ย
ยกต้องยกสามคน
ครับ
คนร้ายคนเดียวยกไปได้ยังไง
เหนื่อยไหมครับยกมานี่
ก็หนักหนักนะครับหลายสิบโลครับ ก็ถือว่า เอ่อมีปาฏิหาริย์
ใช่
นะครับ
ว่า
มีความศักดิ์สิทธิ์
ครับ
ที่ที่คนร้ายเนี่ยไปแค่
บารมีหลวงพ่อ ครับ
สองคืนก็เอามาคืน
ครับ
ครับ ก็
ก็ดีใจโยมที่ได้ของกลับคืนมาเป็นสมบัติของวัดของศาสนาสืบต่อไปโยม
ครับครับครับ แล้วก็ดีใจครับผมก็ดีใจ ครับครับ ก็
ต้องเป็นของเก่าแก่ครับแล้ว
ก็ดี
จะให้อยู่คู่วัดต่อต่อไปโยม
แทนหัวด้วยกัน